มาดูการผลักดันในเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้ง 6 จังหวัดอันดามัน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ร่วมกันในการจัดงาน Business Matching ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงยั่งยืนค่ะ นายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานอันดามัน Tourism Networking 2024 Business Matching Tabletop Sale ณ โรงแรมเพิร์ลภูเก็ต โดยมีนายวรสิทธิ์พุทธจีบ นายอำเภอเมืองภูเก็ต นางวิรินตรา ปภากิจยศพัฒน์รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คลัสเตอร์อันดามัน และประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจาก 6 จังหวัดอันดามัน ได้แก่จังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง สตูล ระนอง และภูเก็ตเข้าร่วมงาน
รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคลัสเตอร์อันดามันกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้ง 6 จังหวัดอันดามันร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่า TCEB และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายในงานมีการจับคู่เจรจาธุรกิจ Business Matching ระหว่างกลุ่มผู้ขายและผู้ซื้อซึ่งรวมถึงผู้ประกอบการในธุรกิจการท่องเที่ยวสุขภาพอาหารและเครื่องดื่มสายการบินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญได้แก่การสร้างการรับรู้แบรนด์การสร้างเครือข่ายธุรกิจการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการใหม่การเก็บข้อมูลลูกค้าและการเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรโดยมีผู้ขายกว่า 50 บริษัทจาก 6 จังหวัดอันดามันและผู้ซื้อกว่า 200 รายจากทั่วประเทศเข้าร่วมโดยเน้นการเจรจาธุรกิจแบบตัวต่อตัวเพื่อสร้างโอกาสและความร่วมมือที่เข้มแข็งครับ